จ้าสวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ใน Minecraft มินิเกมที่ชื่อว่า Village Defense จ้าเราจะมาปกป้อง เอ็น พี ซี จากซอมบี้อ่ากฎกติกาการเล่นจ้าเดี๋ยวจะอ่านไม่ทันดูซิเราเลือกอะไรได้บ้างเป็นแค่สายตอนนี้จ้าเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ดังนั้นยังปลดล็อกอะไรมากไม่ได้ ก็แค่มีนักรบเกราะเบากับอัศวินแค่นั้นเอง อ่า มีเกราะที่ยังไม่หนามากนักไม่เป็นไรจ้ะเลือกอะไรไปก็ได้ ชึบอ่ะเลือกแล้วใช่ไหมอ่าเราได้เลือกนักรบเกราะเบาแล้วจ้ะกฎกติกาการเล่นอธิบายอย่างง่ายที่สุดตอนนี้กำลังรอผู้เล่นมาก็คือเกมนี้จะต้องปกป้องชาวบ้านไม่ให้ตายเราจะต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี เพื่อที่จะนำไปซื้อของกับ เอ็น พี ซี ได้คลิกขวาที่ เอ็น พี ซี เพื่อซื้อของจ้ะถ้าหากตายจะต้องรอจนกว่าจบ wave จึงจะเกิดใหม่เงินจะหายทั้งหมดถ้าหากตายอ่า เนื้อเน่าสามารถเอาไปบูชาหัวใจได้มาแล้ว เนื้อเน่าสามารถเอาไปบูชาแลกหัวใจได้ที่บ่อน้ำจ้ะแล้วก็สามารถเลือกอาชีพได้ตอนแรกตอนเริ่มเกมใหม่เท่านั้นอ่าพิมพ์ item wall เพื่อซื้อของยศต่างๆอันนี้ไหมจ๊ะ เออเราไม่ลาก เอ็น พี ซี ไม่เป็นไรช่วงแรกๆจ้ะจะมีซอมบี้โผล่มาจากสามทางอันนี้คือทางที่หนึ่งทางที่สองทางที่สามจ้ะมันจะเกิดตรงนี้แหละเกิดแถวๆนี้แหละ ตอนนี้เราไม่อยากไปลาก เอ็น พี ซี อ่ะเดี๋ยวให้คนอื่นไปลากแทนจ้ะต้องลาก เอ็น พี ซี ไปไว้ที่บ่อน้ำ ช่วงแรกๆนี้ใครฟาร์มก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวตอนช่วงท้ายๆอ่ะนั่นแหละมันจะมาแบบเยอะ <laughs> มาแบบเยอะช่วงนี้ก็แค่กันไว้จะจะแค่กันไว้ไม่ให้มันไปถึงนั่นเพราะว่าคนที่กำลังลาก เอ็น พี ซี อาจจะลาก เอ็น พี ซี อยู่ตอนนี้มีผู้รอดชีวิต หกคนเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ รอดชีวิตหกคนแปลว่ายังไม่มีคนเข้ามากันใช่ไหมคนจะค่อยเข้ามาเรื่อยๆจ้ะอ่า หกคนนี่ถือว่าน้อยนะปกติมันต้องประมาณสิบกว่าคนจ้ะถึงจะรอดไปได้ใครจะลาก เอ็น พี ซี ไม่มีคนมาอยู่ตรงนี้โอเคจะเริ่มในห้า สี่ สามเมื่อจบ wave ที่หนึ่งจ้ะ wave ที่สองก็จะเริ่มขึ้นแต่ระหว่าง wave จะมีการให้พักหายใจ wave ที่สองเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โหโอ้ ต้องตีดีๆตีรักษาระยะห่าง ส่วนเนื้อที่ drop ได้เนี่ยจ้ะก็มารีเลือดซะจบแล้วอีกยี่สิบห้าวินาที wave ต่อไปจะเริ่มมีการลาก เอ็น พี ซี อยู่ไหมเอ่ย อ่านั่นไงเขากำลังขี่ลากแล้วจ้ะ <laughs> พวกที่มีอานมาจะขี่ลากได้พวกนั้นนะจ๊ะให้เขาลากไปเราแค่กันไว้ไม่ให้ซอมบี้มันไปจากช่องที่หนึ่งได้ก็พอส่วนช่องอื่นก็หวังพึ่งเพื่อนนะ <laughs> หวังพึ่งเพื่อนเออให้เพื่อนจะเริ่มไหน เริ่มแล้วนี่ ใช่ไหมมาแล้วจ้ะ ซอมบี้มันจะมีซอมบี้หลายประเภทมีทั้งใส่เกราะแล้วก็ทั้งหายตัวได้จ้ะ ฮะไม่มาทางนี้เลยเหรอ เกิดหน่อยไหม วิญญาณแปดสิบแปดชาวบ้านสิบเอ็ดซอมบี้เจ็ดจ้ะ เหมือนซอมบี้จะไม่มาทางนี้เลยแฮะ เขาไปอยู่ล็อกกลางหมดหรือไม่ก็ล็อกไหนหมดจ้ะ นั่นไงมาแล้วโผล่ไปจากทางนู้น ทางนู้นกับเพื่อนเราทางนี้ไม่มีอ่ะจบไหม ไม่ <laughs> มีคนโผล่มาทางนี้อะไรชีวิตจะสบายขนาดนี้ ทางนี้ต้องการให้ได้มากที่สุดจ้ะอย่างน้อยอย่าให้มันโผล่ไปให้ได้อะอย่าให้มันโผล่ไปได้เพราะว่าทางนี้ใกล้กับบ่อน้ำที่เราจะเอา เอ็น พี ซี ไปทิ้งจ้ะ <laughs> เอา เอ็น พี ซี ไปทิ้งเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการเล่นอันนี้เคยเล่นครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วจ้ะแล้วก็ออกไป แล้วก็พอมา ไอ ดี ใหม่ใช่ไหมก็ไม่ wave ที่สี่เริ่มขึ้นแล้ว โอ้โหช่วงนี้ดาบยังไม่ดีเท่าไหร่ ต้องหาเงินก่อนจ้ะในช่วงแรกอะ เรียบร้อย เหลืออีกเท่าไหร่เหลือซอมบี้ยี่สิบห้าตัวอย่าเพิ่งออกจ้ะเดี๋ยวรอจบ wave แล้วค่อยไปก็ได้ เราสามารถซื้อดาบเพชรได้แต่เพียงแค่ว่าต้องใช้เท่าไหร่เอ่ยต้องใช้วิญญาณเหรอ โอ้ย ดาบไม้ ดาบไม้ก็ใช่ว่าจะแย่นะมันก็ดีอยู่จ้ะแต่เพียงแค่ว่าเอาเฮ้ยเสียงระเบิด ใครใช้ระเบิด ซอมบี้เหลือสิบห้าตัวอยู่ตรงนี้แหละจ้ะได้ อี เอ็กซ์ พี ดี ช่วง wave ต้นๆอาจจะต้องแย่ง อี เอ็กซ์ พี กันนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แต่พอ wave ท้ายๆจ้ะก็ไม่ต้องแย่งกันแล้วล่ะมันมีเยอะเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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 เกือบความผิดเรา <laughs> wave ท้ายๆมาจ้ะซอมบี้จะมาเป็นดงก็ไม่ต้องแย่งกันมาก อ่าเดี๋ยวขอไปเช็คของกับ เอ็น พี ซี ก่อนเพราะว่าลืมแล้วจ้ะว่าซื้อขายอะไรได้เท่าไหร่บ้างนี่คนนี้คือผู้เสียสละ <laughs> ผู้เสียสละในการเฝ้าเฮ้ย เอ็น พี ซี อยู่ตรงนู้นไปจับมันมา ก็แค่จับให้ได้เยอะที่สุดจ้ะไม่จำเป็นที่ต้องทุกตัวก็ได้ อ่าคลิกขวาเหรอ ฮึ ปกติคลิกขวาที่ เอ็น พี ซี ก็จะซื้อของได้ไม่ใช่เหรอจ๊ะ คุณไม่สามารถตีชาวบ้านได้หรือว่าต้องมือเปล่าอ่าอาจจะเป็นไปได้ว่าต้องใช้มือเปล่าอ่ามือเปล่าจ้ะซื้อดาบต้องใช้ประมาณ สามพัน วิญญาณ ดาบเนี้ยจ้ะแพงแพง แล้วถ้าดาบเพชรธรรมดาล่ะ อันนี้พวกประตูประตูจ้ะ ดาบเพชรธรรมดาซื้อเท่าไหร่เอ่ยอันนี้ยี่สิบซื้อเนื้อเรามีเนื้อกินอยู่ โอ้โหต้องประมาณ สามพันหกร้อย วิญญาณ ไม่เป็นไรเดี๋ยว น่าจะมันโผล่มาละคนน้อยคนยังน้อยอยู่ ชึบ มา เรียบร้อย ถ้าซื้อดาบปกติมันจะมีดาบธรรมดาที่เราสามารถซื้อไป enchant เองได้นี่นะ อันนี้คือกำลังศึกษาข้อมูลอยู่จากเว็บต้นๆชึบ อ่ะตรงนี้มี เอ็น พี ซี ด้วย อ๋อไม่สามารถตีชาวบ้านได้ ก็นี่ดาบธรรมดาคือเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็เอาไป enchant ข้างบน ได้ยินเสียงทำลายเหมือนอะไรบางอย่าง ได้ยินเสียงเหมือนเขากำลังทำลายอะไร ถ้ามีฟ้าผ่าจะแปลว่า เอ็น พี ซี ตาย คนขี่ไม่ขี่เหรอเอาไว้แค่สองตัวแค่นี้เหรอ แน่ใจนะ ซอมบี้มีเกราะมาแล้ว นี่จ้ะซอมบี้มีเกราะมาแล้ววิ่ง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 มันจะไปหาอะไรมันจะไป เอ็น พี ซี ที่บ้าน ร่วมกันยำร่วมกันยำนั่นจ้ะเอา อี พี ด้วย แปลว่ายังไม่มีคนมากันสายที่หนึ่งเพราะว่าผู้เล่นมันยังน้อยอยู่จ้ะมันยังน้อยอยู่ ต้องให้มีคนไปกันเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละ เอาวิญญาณหน่อยฆ่าซอมบี้ได้วิญญาณใช่ไหม โอ้ย มันไม่ใช่ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง มันมีมันไม่มีง้างแรงๆใช่ไหม ไปทางนู้นจ้ะมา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  ข้อดีของมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้คือซอมบี้มันจะติดตรงนี้จ้ะก่อนที่มันจะไปที่บ่อน้ำอ่า wave ต่อไป ได้ออกสู่เกมแล้วโอ้โห คนผู้รอดชีวิต มา ไม่เป็นไรยังอยู่ตรงนี้ต่อจ้ะนำข้าวก่อน รอ wave ต่อไปจะเริ่มในเก้าวินาที มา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 โอ้มา ต้องการเจ็ดร้อยห้าสิบวิญญาณเพื่อซื้อดาบเพชรแล้วก็เอาไป enchant เอง ก็ต้องหาเลเวลสามสิบให้ได้ก่อนที่จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบสินะ มีคนใช้ธนูจ้ะ ถ้าเราตีพวกนี้ตายได้เราอาจจะได้ เกราะของมัน ไม่ได้ โอเคมีคนคอยกันข้างหลังอยู่ โอ้ยิงแรงสายอะไรนี่คือถ้าเล่นไปนานๆจ้ะเราจะมีเขาเรียกว่ามีสายให้เลือกเยอะก็จะยิงได้แรงขึ้น โอ้โหเฮ้ยนั่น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 ไปทางนู้นด้วยมีพวกไปทางนู้นด้วย ไม่มีคนกันอยู่ตรงนี้เลยค่อนข้างที่จะหวาดระแวงนิดหนึ่งจ้ะ อย่าตีไปหา เอ็น พี ซี สิลูกพี่ wave ต้นๆไม่เท่าไหร่แต่ว่า wave หลังๆจะอาจจะอาจจะต้องอาศัยคนเยอะกว่านี้ ยกเว้นว่าจะมีอาวุธโอ้นี่ชุด ยกเว้นว่าจะมีอาวุธชุดแรงๆจริงๆนะก็ไม่ต้องอะไรมากจ้ะ คนน้อยๆก็ไหวได้ เราได้เกราะมาแล้วฆ่ามันเห็นไหมฆ่าซอมบี้ดอกเกราะเลย เดี๋ยว โอเคไปเก็บ อี พี สี่ร้อยมีสี่ร้อย มีเสียงทำลายประตูนั่นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันง้างแบบแรงๆไม่ได้อะ <laughs> มันง้างได้แค่นี้ <laughs> คือมันง้างแบบกวาดไม่ได้จ้ะอันนี้ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เนาะ ชึบ โอ้โห มาเลย ก็ต้องตีอัดอัดไว้อย่างนี้สินะ เฮ้ยเดี๋ยว มีลูกกระจอกไปนู่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปจับหน่อยจ้ะไปไหน ลูกกระจอกมานี่เหรอ หืมไปลงน้ำหรือเปล่า หรือว่าเขาฆ่าไปแล้ว นั่นไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ชึบไปเลยจ้ะก็เห็นอยู่นะ โอเค ไม่มีคนเฝ้าแถวนี้เลยอ่ะไม่มีคนเฝ้า เอ็น พี ซี ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย เราสามารถเอาเนื้อเน่าจากไปแลก หลอดเลือดที่บ่อน้ำได้วิธีไปแลกเดี๋ยวค่อยมีเนื้อเน่ามากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยไปแลกก็ได้ตอนนี้เกมจะเริ่มใน ห้าวิ ห้าวิ ไปละช่องสามมีสองคนโอเคเพื่อน ชึบ ช่องหนึ่งไม่มีใครเลยจ้ะเอาง่ายๆช่องหนึ่งมีแค่เราอ่ะโอ้โห โอ้โหมีคนออกอีกแล้วเหลือแค่หกคนเองจะไหวกี่รอบถือว่าวันนี้จะเป็นการเทสรอบแรกจ้ะปกติคนจะเล่นเยอะนะปกติมีสิบกว่าคนจ้ะสิบสองคน ก็มีจึ๊บโอ้ ไอพวกตัวเล็กนี่ไวไวไวก็กวาดไว้เลยจ้ะกวาดไว้ก่อนเลย ใครไปพังอีกแล้ว โอ้โห ไม่มีคนอยู่ในนี้เลยเหรอ เอ็น พี ซี เหลืออยู่แค่นั้นเองจ้ะ ไอพวกตัวนี้มันฆ่ายากอยากได้ดาบเพชร อัดอัดอัดไม่ตายอ่ะ อัดไม่ตายสักที โอเค หมดไหม โอเคมีคนไปพังประตูบ้านตรงนั้นจ้ะ ก็ซอมบี้เนี่ยแหละแต่ก็มีคนกันไว้อยู่นะก็ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ โอ้โหไปแล้วไอตัวเล็กไอตัวเล็กหลุด เดี๋ยวฆ่าตัวใหญ่ก่อนไอตัวเล็กหลุดไม่เป็นไรเพื่อนเราน่าจะไปตรงนั้น ชึบมาจ้ะ เออนั่นไง ในบ้านนี้ตายใช่ไหมประตูพังหรือเปล่า ประตูพังจ้ะประตูพังไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชึบ อ่า เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วจะได้ ห้าร้อยละ ซอมบี้ เข้าประตูอันนั้นจบไปอีกแล้วตายแล้วชาวบ้านตายจ้ะเวลามีฟ้าผ่ามันคือจะเป็นการบอกว่าชาวบ้านตาย มันข้างบนสินะ ลูกกระจอกลูกกระจอกเยอะลูกกระจอกเยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะชาวบ้านเก็บไว้แค่สองคนนั่นก็พอละที่บ่อน้ำ จึ๊บ โอเคโอ้ อุ้ย เลเวลยี่สิบเอ็ด ไปไปบ่อน้ำจ้ะเนี่ยสับสวิตช์เราก็จะมาบ่อน้ำจากนั้นก็ทิ้ง ของที่ไม่ใช้ ลงไปเลยพึ่งมันก็จะทำให้เรามีหลอดเลือดเพิ่มขึ้น โอ้โหโอ้ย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  ซอมบี้ เออนั่นโอ้โหเกมจะจบอย่างรวดเร็วเกมจะจบอย่างรวดเร็วโอ้โห อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งมา เดี๋ยว อ่า มาแล้วจ้ะ ดาบเพชรมาละ เหลือคนเท่าไหร่มีผู้รอดชีวิตหกเองอะเหลือคนหกคนต้องสู้ต้องสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย ไม่เลยจ้ะมามามา โอเค อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอเค โอ้ย เลเวลยี่สิบสามแล้วหม่ำข้าวสงสัยจะต้องรับศึกที่บ่อน้ำอย่างเดียวแล้วจ้ะ ต้องเลเวลสามสิบถึงจะไป enchant ของได้ข้างล่างนี้มีอะไรตกไหมนะปกติเวลาซอมบี้ตายมาอาจจะมีของตกข้างล่างจ้ะก็เดินข้างล่างรอ เอา อี พี อ่ะ เฮ้ยมีกางเกงมีกางเกง พึ่งกางเกงพวกนี้ก่อน มา เอ็น พี ซี เหลือตัวเดียวเหรอชาวบ้านเหลือหนึ่งโอ้โห wave ที่แปดได้เริ่มขึ้นแล้ว สามร้อยทำอะไรไม่ได้เลย เอ็น พี ซี อย่าให้มันเกยมาขึ้นบอร์ดนี้จ้ะถ้าขึ้นตรงนี้มันไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้มันจะอ้อมมาได้ ก็ต้องกันที่ตรงนั้น wave ที่แปดเริ่มขึ้นแล้วมีซอมบี้เท่าไหร่ซอมบี้เก้าสิบห้าตัว โอเค นู่นนู่นนู่นนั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 ่นเดี๋ยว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 อ้อมก่อน ชึบมาจ้ะ ซอมบี้มาทางน้ำเราก็ต้องดักในน้ำนี่มีพวกหายตัวได้พวกหายตัวแต่ต้องสังเกตที่เท้าจ้ะเห็นไหมมันจะมี ใส่ชุดแบบ ผ้า อะไรนะฟอยขัดกระทะ <laughs> มันจะมีใส่ชุดอย่างนั้นอยู่ โอ้โห นี่มีใครได้ดาบเพชรกันบ้างแล้วยังอะ โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะ จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยตีตีอัดตีอัดเดี๋ยว เนี่ยจ้ะ เมื่อกี้เรากวาดแบบหลายทิศทางมาก เพื่อเรามาช่วยแล้ว สงสัยจะอยู่ตรงนี้กันห้าหกคนเลยนี่ขนาดแค่ wave ไม่กี่ wave นะจ๊ะปกติมันควรที่จะได้ไปแบบไปไกลแบบยี่สิบห้า wave อะ อันนี้เพิ่งไม่กี่ wave เอง โอ้โห ชาวบ้านเหลือแค่คนเดียว จะไปแล้ว มีคนจะไปอีกแล้วโอ้โห ไม่มีคนอยู่แล้ว โอ้ย งานหนักงานหยาบมาแล้วงานหนักงานหยาบมาแล้ว โอ้โหลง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 เอาให้ผ่าน wave นี้ให้ได้ ผ่าน wave นี้ขอเลเวลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกันกันเต็มที่แล้วจ้ะกันเต็มที่แล้ว พวกซอมบี้ตัวเล็กอะตีด้วยดาบเพชรครั้งเดียวก็ตายแต่พวก ตัวใหญ่กับหายตัวเนี่ยต้องตีเยอะหน่อย อันนี้เราก็รออยู่บนน้ำอยู่ ชึบ โอ้ย ต้องไหวนะต้องไหวนะ ลดเลือดมาไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยว อี พี ไม่ได้เลยลงไปเอา อี พี ก่อนต้องการเลเวลสามสิบ ในการไป enchant หน่อยจ้ะ โผล่ขึ้นมาก็ตี อุ้ยจบอ้าวแพ้แล้วผู้รอดชีวิตมีเหลือห้าคนเอง <laughs> โอเคจ้ะพอดีคนเล่นน้อยเนาะก็มาถึงได้ wave นี้คือ wave ที่แปดถือว่าน้อยมากจ้ะเพราะปกติต้องไปได้ไกลกว่ายี่สิบ wave แล้วก็ไม่มีคนเล่นแล้วมันน่าจะดึกแล้วแม็กฟูบิงอ่าจ้ะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะจบนี้ขอไปเช็ค island ที่นี่ก่อนว่ามันเป็นยังไง island ของแม็กฟูบิงนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย อันนี้ซอมบี้ survival ไม่ใช่ มี island ไหมจ้านี่ หาหาไม่เจอ skyblock มีแค่ skyblock อ๋อไม่มี island อ๋อไม่เป็นไรจ้ะโอเคจ้าสำหรับ episode นี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้จ้ะลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายจ้า